สวัสดีครับพี่น้องปองกุกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่น คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้บ่ได้อยู่ในสำนักงานครับพี่น้อง บางคนก็สิคุ้นๆบ้านอยู่เด้ มื้อนี้มาเล่นบ้าน พ่อหัด อุ้ย นี่แหละครับเบี้ยงหลังของพ่อหัด นี่ของแท้เลยนี่เบี้ยงหลัง เบี้ยงหลังของแท้ นี่ครับ
ว่าต้องหลังใส่บ่
<laughs> มีตุ่มขี้แมงวันสองตุ่ม เบี้ยงหลังนะครับบรรยากาศ ผู้โทผู้เฒ่า นะครับ โอ้ยดีวันที่บังไฟ
ว่าดิ
ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ นี่บรรยากาศพี่น้องพ่อหัด เอาบ่ได้ไปให้ไปหน้าบอกพ่อ
กำลัง บ่ทันได้ไปอยู่
โอ้
เอาไว้หันก้อนบ่ทันได้หนีที่หน้าเลย
บ่ ยังนี่แนวเปิ่นเป่า แนวความลม
ยามลูกน้องมาบ่ได้เติมลมนะ
โอ้แม่นแม่น บ่ได้เติมลมมือกันละ
เขาบ่เติมลม
บ่ได้ไปให้ไปหน้าเป็นจังไดเขาหน้าปลาปิ้ง
บ่ทันได้มีดอกเขา
โอ้
ไถหุดหน้าไว้หัน
เออ
เฮ็ดหน้า นี่แตะเขาเหี้ยนะ
ไถหุดหน้าพี่น้องมื้อนี้มา ตีไทยขั้วบ้านพ่อหัดครับพี่น้องตามมาเล่นกับเรา นะครับ นี่ ไปใส่ละสองสิง
สองสิงไปกาก้าม
โอ้กากำ โอ้ นี่ครับ
ไปกาก้ามล่ะ
กับ
พากันไปหาเบิ่งงานเบิ่งการที่
โอ้แม่นอยู่ มันต้องหางานเสริม นี่โอ้
หยุดหลายมื้อหยุดโดนก็เลย
แม่น
ไปหาสมัครงาน
สมัครงาน แต่ว่าก็หาสมัครงานคือกันล่ะ สมัครงานตัดหญ้าไหม
สมัครงานเจอตัดหญ้า
ตัดหญ้าในสำนักงาน
ตัดไป
มื้อนี้ก็ทีมงานก็ไป โอ้ยอำเภอใดก็ว่า มื้อนี้แม่มินิแม่
อำเภอซำสูง
ซำสูงบ่เออ นี่ไปซำสูง เลย
จังหวัดซ้ำตำ
โอ้ แถวๆกันนวล โอ้
ซ้ำสูงแล้วก็ไหลลงต่ำ
เออ ไปกันนวลมื้อนี้พี่น้องทีมงานว่าสิไปนำเพิ่นโอ้ยไปก็เจ้าไปรถสนุก ไปก็บ่ได้จวดนำเพิ่นดอกสนุก แม่นไป4 ชั่วโมงนึงแหม เล่นบ่าย 2ฮอด6 โมงแลง ดาวลูกไก่เนี่ยไปเนี่ยจ่าร้อยก็ไปอยู่ดอกปุกลูกเนี่ย นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มา เล่นบ้านพ่อหัดดูในบ้านแพงพี่น้อง โอ้เมื่อกี้ แขกรอดเราขี่รถไกลว่าสิถ่ายคลิปก็บ่ทัน เราเฝ้า
มากวนนี่นี่บอกจากหลอกเลย เที่ยวมากวนนี่นี่
เมื่อกี้เราก็ขี่รถบ่ได้เราไม่ได้ขี่รถยนต์รถหยังเด้เราขี่รถไฟฟ้าเด้เรา รถไฟฟ้าแรงสูง
ไฟช็อตมันยังไง
<laughs> สรุปหน้าท่านได้ไปท่านได้เข้าบ่พ่อหรือท่านได้น้ำ
โอ้ยน้ำมันหลายคัก
โอ้
มันบ่ได้ดอกมันสิได้ดำเอาหรอกคือ
เออ ดำบ่ได้
มันบ่ได้ น้ำหลาย
แม่นอยู่ น้ำไหล ว่าสิ ทางบ้านน่ะให้เขาเจ้าเซาเฮ็ดเบิดเฮ็ดนา
อืม
เฮ็ด
เจ้า
แม่น ให้เซาเฮ็ดเอาเขาเอาแหม ลองเฮ็ดปีแรกบ่ไหว เฮ็ดปีแรก โอ้ยแนวเฒ่าอยู่สองเฒ่านึงเนาะ เราก็คนเซาเฮ็ดซะ
โอ้ยกินสองปาก
แม่นซื้อเขากินกับ บ่เบิดพอสามสอบดิปีหนึ่ง
แม่น
นี่บรรยากาศอยู่ในบ้านแพงพี่น้องก็ ก็แก๊กๆอยู่นี่แหล้วเสียวอ่ะทำคนบ้านแพงเลยแม่ ขี่รถไปผู้นั้นก็ฮ้องโว้วโว้วดูแม่ ฮ้องลัด นี่
เอามือวันที่24หมอลำอยู่ไส
ฮะ
มีหมอลำอยู่ในบ้านแพงนี่
24
24สิฮอดนี่
โอ้ จักแล้วเด้อ
หมอลำซิ่ง
หมอลำสิงหมอลำสิง คืออยู่
มีหมอลำซิ่ง
บ่รู้แต่ว่า สิ้นเดือนก็มีคือกันสิ้นเดือน
สิ้นเดือนสาวน้อย
สาวน้อยลำเพิ่นโซ่เพิ่นปิดวงพี่น้องอยู่บงเฮาไปเปิดนั่นล่ะ
เพิ่นชู
โรงเรียนนั่นหยังก็ น้องโน่บ่
โอ้ยโรงเรียน ไอ้บ้านแพงหนองเหนือ
เออน้องเนี้ยเออน้องเนี้ย ก็พอดีอยู่ไกลพอดีย่างข้ามละทงน้อยมาโลด บ่ต้องไปเบิ่งไกลเลยบัด ย่างเอา
บ่ต้องซื้อบัตรยากบ่
<laughs> ก็สิจื้อดูล่ะ
ขึ้นกกทินนรงค์เบิ่งก็ได้
<laughs>
กกกฐินนรงค์หลายๆอยู่หั่น
โอ้เออเออ
อึ่งหลายๆว่ะ
อึ่งใส่อีก
อยู่โรงเรียนแหม
โอ้ อึ่งแต่นั้นก็ยังเอาไปเห็น พอ
เขาไปไต่อยู่หั่นที่ใดบุอึ่ง
อืม อึ่งไปลุงตู่ก็เอาไปให้ลุงตู่เบิดเลยอึ่งบ่ใคร เพราะว่าเราให้กินเราแพ้เก้าว่าซั่น กินอึ่งแหม แพ้เก้า พี่น้องชีวิตประจำวันเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะพอหัด หาแนวเฮ็ดกอกๆแก๊กๆนี่แหละ หยุดยาวอีกโดนนี่บัดนี้ เป็นเดือนพู้นเนาะ โอ้ย
เรียนนะ
ยังว่า หยุดเป็นเดือนแล้ว นั่นแหล้วบ่ไปหารอบจงรอบจอบก็บ่ได้แล้วบัด มี นั่นแหน่ไคแล้วเนาะ งานเสริม นี่
งานเสริมก็
ฮะ
หาแมงดาขายซั่นเนาะ
โอ้ หาง่ายคือเขาขาไข่แล้ว เจ้าของย่างเบิดคืนสิได้พอสามตัวบ่เดี๋ยวนี้
เอาอันโตมันใส่ไม้
โอ้
ใส่เสียก
เออ เออ
แล้วนี่หย่อนลง หย่อนลง หย่อนลง หย่อนขึ้น หย่อนลงใช่ไหม
หาในฮูน่ะ
น้ำมันกว่ากันมานี่
โอ้ บ่เคยหาเทื่อแล้ว นี่ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง เราบ่ใส่เสื้อ เพราะว่ามันผู้เฒ่าบ้านเฮาก็จังซี่แหละ นี่ใส่ผ้าสโลง
ปูติ
ปูหัด <laughs> ในการมื้อนี้ก็ทรงครึมๆ เบิดมื้อพี่น้อง โอ้ย ฝนตก เมื่อวานก็ครึมเบิดมื้อ ตัดหญ้าได้ครึ่งมื้อก็ฝนตก ในสำนักงาน
อ้าว ฝนตกอยู่ดิ
ฮะ
ฝนตกอยู่ดิ
ตกพลอย ตกพลอยลิ่นๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเล่นกับพ่อหัดซื่อๆ นะครับ
บ่มีหยังหลายอีกแล้ว
ฮะ ยังอีก คลิปนี้บ่มีหยังหลาย
คลิปใดก็ว่าบ่มีหยังหลาย
เออ เออ
โอ้
โอ้โห บ่มีหยังหลายคลิปนี้พี่น้องก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ เดี๋ยวก็สิคลิปต่อไปก็สิไปเยี่ยมบ้านผู้ใดนั่น แถวๆ บ้านแพงนี่แหละ พี่น้องจั่งรอลุ้นกันว่าสิเป็นบ้านผู้ใดนะครับ บัดนี้ คลิปนี้ก็ไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับบ้านแพงก็สิไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิไปเยี่ยมเยียนผู้ใดอีกนะครับ ทางบ้านแพง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สำหรับบ่มีหยังหลายครับ